นี่เป็นภาพนิ่งที่ถูกส่งต่อกันในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่มีรายงานว่ากระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เจ้าหน้าที่ทหารค่ายนวมินทร์และกรมทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ร่วมกันเข้าจับกุมนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด แกนนำกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงที่บ้านพักแห่งหนึ่งในอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ ภายหลังสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้ตรวจสอบ ไอ พี address เครื่องคอมพิวเตอร์ที่นายสมบัติใช้จนนำไปสู่การจับกุมค่ะพลตำรวจตรีพิสิทธิ์ เปาอินที่ปรึกษาปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเปิดเผยนะคะว่านายสมบัติได้ถูกเจ้าหน้าที่ทหารควบคุมตัวไปที่ค่ายนวมินทร์กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์แล้ว ก่อนหน้านี้ค่ะคุณธีรเดชก็มีความเคลื่อนไหวใน Facebook ด้วยนะคะ
ครับ อ่า คือหลังจากที่ทางด้านของบก.ลายจุดนะหรือว่านายสมบัติบุญงามอนงค์นะครับโดนจับแล้วเนี่ยมีการโพสต์นะฮะใน Facebook ของตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมจะให้ดูก่อนนะฮะนี่คือหน้าเว็บเพจของบก.ลายจุดนะฮะมีการขึ้นนะครับที่ด้านบนครับ Catch me if you can นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ภาพของนะครับบก.ลายจุดที่ใช้มือเนี่ยมีการมาป้องที่อกด้วยนะฮะทำเป็นสัญลักษณ์บางอย่างแต่ว่าข้อความเนี่ยครับ เมื่อเก้าชั่วโมงที่แล้วฮะผมพยายามที่จะขยายให้ชมชัดๆนะฮะ เขียนว่าผมโดนจับแล้ว แล้วก็
ค่ะ